สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่นอนเช้าสตูดิโอนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง สิบกว่านาทีสิบห้านาทีแล้วนะครับ เป็ดกำลังจะออกไปหาซื้อไมค์ซึ่งตอนนี้เป็ดคิดว่าเป็ดจะไปเมกะบางนา ด้วยความที่ไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหน ก็ได้เปิด YouTube เรียบร้อยแล้วว่าวิธีการไปเมกะบางนาไปยังไงนะครับ แล้วก็ เขาให้ไปลงสถานีอุดมสุข ซึ่งเป็ดอยู่สถานีบางนาใช่ปะ เป็ดก็จะนั่ง BTS ไปแค่หนึ่งสถานีไปที่สถานีอุดมสุข แล้วก็ต้องไปนั่งรถฟรีอะครับ ถ้าเกิดว่ารถสบจังหวะรถฟรีไปเมกะบางนานะ แต่ถ้าเกิดว่ามันรอนานก็คงจะต้องนั่งรถเมล์นะครับ เพื่อไปเมกะบางนา เดี๋ยววันนี้เป็ดจะรีวิวให้ฟังว่าเป็ดไปเมกะบางนาเนี่ยเป็ดเดินทางยังไงบ้างนะ เพราะว่าเป็ดไม่เคยไปมาก่อนเลย มันเป็นการรีวิวครั้งแรกครับ เป็น first time มันเป็นการรีวิวที่เหมือนกับไม่รู้จริงอ่ะ เป็นการรีวิววิธีการคำทางอะไรแบบนี้นะครับ ก็รอติดตามเป็ดไปด้วย ใครเพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับนอนเช้าสตูดิโอด้วย และก็ฝากอีกช่องหนึ่งครับ ช่อง YouTube อ่า The Smile Duck นะครับ ซึ่งวันนี้ถามว่าเป็ดจะทำอะไร เป็ดจะ ไปซื้อไมค์นะครับ เนื่องจากว่าเป็ดลืมไมค์อ่าไมค์สัมภาษณ์อะครับ มาจากบ้าน คราวนี้พอเป็ดขึ้นเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเป็ดก็ไม่ได้ไมค์มา ก็เลยต้องไปหาไมค์กันนะครับ เพื่อที่จะเอามาสัมภาษณ์งานของการประกวด ซึ่งเป็ดจะลงในช่องนี้นะครับ คือช่อง The Smile Duck ซึ่งเป็นช่องหลักของเป็ดเองนะครับ ก็ฝากทุกคนตามได้ทั้งสองช่องนะ ทั้ง The Smile Duck ใครที่ชอบการ recap นางงามนะครับ แล้วก็นอนเช้าสตูดิโอไลฟ์สไตล์ชีวิตของเป็ดนะครับ และคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ วันนี้เราไปเจอกันที่เมกะบางนาครับ เริ่มกันเลย ทุกคนอันนี้คือคอนโดที่เราอยู่นะครับ ใหญ่มาก เป็นโครงการ ที่ใหญ่มากมีสามตึกน่าจะ พันห้าร้อย บ้านได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้กล้องจะเป็นสั่นๆนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย ตอนนี้เป็ดกำลังเดินไปด้านหลังนะครับ เพื่อจะลัดไปซอยวัด เพื่อจะไป BTS BTS บางนา เพราะปกติแล้วอ่ะ จะเขาเรียกว่าอะไร จะจ่ายตังค่าวินมอไซค์ แต่ว่า รอบนี้จะไม่จ่าย จะลองเดิน ไปดู ซึ่งเมื่อกี้ถามพนักงานที่ล็อบบี้บอกว่า ให้เดินเลาะมาทางนี้ <laughs> ซึ่งมัน ก็งงๆอยู่ว่าเลาะมาแล้ว ยังไง เลาะมาแล้วออกยังไง ไปจะหลงไหมเนี่ย <laughs> ขอเปิดแมปไปด้วยกันนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนอะ แมปเป็นงงๆอะ แล้วเป็ดไปได้ปะเนี่ย เดี๋ยวเป็ดขอดูก่อนนะ หลังโครงการมันเดินไปไหนอะ งงอะ ทุกคนมันเป็นทางเลาะแบบเนี้ย เจอแล้ว เราเจอหลังโครงการแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลัดออกไปข้างนอกนะ ทุกคน ในที่สุดเราก็เจอหลังโครงการสักที แล้วเป็ดต้องเดินไปทางไหน ไม่รู้ อุ๊ยเดินกลางตอนกลางคืนน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ <coughs> เหม็นน้ำคลองมาก ถูกทิศปะวะ หรือไปผิดทิศวะ เป็ดรู้แล้วเป็ดไปผิดทาง ทุกคนตอนนี้เป็ดไม่รู้เป็ดมาอยู่ที่ไหน <laughs> เธอ เป็ดไม่รู้เป็ดมาอยู่ที่ไหน ทำไมมันเป็น มันเป็นเหมือนเขตก่อสร้างใหม่อ่ะ แล้วมันมีวัดอยู่ตรงนี้ เป็ดกลับดีกว่า โอ้ เดินไปไม่ได้อ่ะทุกคน ตอนนี้งงมากเลย มีคนบอกว่าให้เดินตามคลองไปเรื่อยๆก็ได้ มันก็ถึงเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเดินไปทางตรงข้างหน้าวัด ไอ้ตรงตรงนั้นอ่ะ มันเหมือนเขาทำมันก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วมัน มันไม่น่าเดินเข้าไป ตายละ เป็ดพาตัวเองมาอยู่ที่ไหน ตอนนี้ ตอนนี้เป็ดพาตัวเองมาอยู่ที่ไหนเป็ดไม่รู้ เฮ้ย เราเห็นถนนแล้ว เธอ เราเห็นถนนแล้ว เราเห็นถนนแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราว่าเราเห็นถนนแล้วอ่ะ เก็บคีย์การ์ดคอนโดก่อน เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้าห้องไม่ได้ และในที่สุดเราก็ถึง เธอเห็นป้ายไหม เราถึงแล้ว โอ้ my god ถึงสักที เล่นเอาเหนื่อยเลย ทุกคนการเดินมาตรงนี้มันน่าตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าคือ มันเดินลัดเลาะอะไรมาก็ไม่รู้แต่เป็ดถึง BTS บางนาแล้ว เดี๋ยวเป็ดจะไป สถานีอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยววาร์ปไปเลยนะครับ และทุกคนเป็ดจะบอกว่าคือเป็ดศึกษามานะเขาคือเป็ดไปดูคลิปที่เขาสอนเดินทางไปเมกะนั่นแหละครับเขาบอกว่าให้เราลง มาสถานีอุดมสุขแล้วก็มาทางออกที่ห้านะครับแล้วมันจะมีป้ายรถเมล์อยู่ทางออกที่ห้าพอดีแล้วเราก็รอรถนะครับ และจะบอกว่าความโชคดีของเราคือเรารอไม่ถึงหนึ่งนาทีรถเมล์ฟรีไปบางนาไปเมกะบางนามาพอดีเลยครับคันสีขาวๆกำลังมาพอดีเลยเป็ดก็เลยแบบโอเค ได้ขึ้นรถเมล์ฟรีนะครับทุกคนนะมันน่าจะเป็นคล้ายๆรถอ่ารถมินิบัส สอบถามหน่อยครับ ชั้นที่ขายพวกอุปกรณ์อะไหล่โทรศัพท์อยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นสองเนี่ยค่ะเป็นตู้ตู้นี่เลยค่ะขึ้นบันไดเลื่อนนี้เลย
อ๋อ ขอบคุณครับ อ่า เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้ขึ้นมาชั้นที่สอง ตอนนี้เป็ดกำลังขึ้นมาชั้นที่สองอยู่ เดี๋ยวเป็ดจะลองเดินหาดูว่าเราจะเจอไหม เพราะว่าตอนนี้รู้สึกหิวข้าวมาก แต่ว่าอยากมาซื้อของให้เสร็จก่อน หลังจากซื้อของเสร็จแล้วค่อย ค่อยไปหาข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็ดลืมหลายอย่างเลยทุกคน ลืมขาตั้งกล้อง ลืม อ่า ไมค์ ลืมโลโก้ อ่า ถือสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองดูถ้ามันไม่แพงมากก็จะซื้อขาตั้งกล้องใหม่ด้วย เพราะว่าไอ้ที่ใช้อยู่ตอนเนี้ยมันเป็นก้านแบบถือไม้เซลฟี่เฉยๆ มันไม่ มันไม่ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันตั้งไม่ได้อะ เออ แล้วเวลาที่เราต้องการอยากจะให้มันตั้งมันอะไรอย่างเงี้ย มันหาไม่เจออะ อืม ตอนนี้เป็ดเจอแต่ร้านมือถืออะ มันไม่เจอร้านที่แบบว่าเป็นช็อปในการให้เราเข้าไปเลือกไมค์เลย เดี๋ยวขอเดินดูแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนตอนนี้เป็ดเดินเข้าร้านต่างๆไปประมาณห้าร้านแล้ว แต่ว่ามันไม่มีไมค์ที่แบบเราต้องการเลยอะ แล้วเขาก็ไอ้ร้านเมื่อกี้เราเดินเข้าไปแล้วเขาก็บอกว่ามีนะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่ามันใช้กับโทรศัพท์มือถือได้ไหม เพราะว่าความเป็นจริงก็คือเหมือนกับเขาเสียบใส่กับกล้องอะ อืม อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเป็ดก็เลยแบบตายแล้ว แล้ววันนี้เป็ดจะหาเจอไหมเนี่ยว่าแบบมีร้านไหนที่ขายบ้าง เพราะว่าตอนนี้ก็คือมันจำเป็นต้องใช้มากๆเลยนะทุกคน เพราะว่า คือพรุ่งนี้เป็ดมีงานแล้วเป็ดลืมหยิบมาจากบ้านน่ะ หรือว่าต้องสั่งใน Shopee แล้วให้เขาวิ่งมาส่งที่คอนโดอย่างนี้หรอ แต่เป็ดลองไปดูร้านฝั่งนู้นไม่แน่ใจว่ามันใช่ร้านฝั่งมือถือไหมอะ ตอนนี้ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง แล้วก็หิวข้าวมากด้วย แต่ว่าก็อยากหาซื้อให้มันจบๆไปถึงค่อยไปกินข้าวอะไรอย่างนี้นะครับ อืม เหมือนเจอร้านขายมือถืออีกร้านหนึ่งแต่ว่า ใช่ไหม ใช่มือถือ อ๋อไม่ใช่รถไฟฟ้า เอ๊ะแต่มันก็มีอะไหล่มือถืออยู่นะ ไม่ไม่ไม่นี่ไงไม่ พี่สวัสดีครับ
ครับ
อ่า ผมอยาก หาไมค์เสียบพวกแจ็ค สามจุดห้า ที่มันต่อกับโทรศัพท์พอจะมีไหมครับพี่
ไม่ที
ใช่
่
เป็นสายก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ เอาพอใช้ได้อะครับ
มันก็มีแนะนำจะเป็น Saramonic นะครับ
พวก Boya มีไหมครับพี่
โอ้ยที่ร้านไม่ได้เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ผมจะมีอยู่ประมาณสามแบรนด์
อืม
ที่ยังมีของนะมี Saramonic มีของ
ครับ
ดี เจ ไอ แล้วก็จะมีของ Rode นะครับ
แต่ละตัวแพงไหมครับพี่
อ่าถ้าสตาร์ทเริ่มต้นถ้าพิธีกรคนเดียวอยู่ที่ประมาณหกพันกว่าบาทครับหกพันเจ็ดพันประมาณนั้นถ้าเป็นอันนี้คือ
อื ม
My Wallet นะ
คอนคอนอ๋อ ถ้าเป็นไมค์ไมค์สายล่ะครับพี่
ถ้ามาใส่ลาวีเรีย ลาวีเรียต้องออเดอร์เหมือนกันครับอยู่อยู่อยู่ก็ประมาณสามสี่พัน
อ๋อ แปลว่าก็คือไม่มีของเลย
ใช่ครับ
อืมคือผมมาลืมหยิบมาคราวเนี้ยผมต้องใช้พรุ่งนี้ <chuckles> ใช่ผมก็เลยมาเดินหาซื้อ
อ๋อ
ไม่มีแบบอื่นแล้วใช่ไหมครับพี่นอกจากต้องรอ
ใช่ครับ
ที่ที่เมกะนี่มีร้านไหนอีกไหมครับพอจะแบบแนะนำได้เพราะแบบ
ร้านกล้องลูกค้าดูมานี่ร้านแรกเลยใช่ไหม
ไม่ครับผมไป อีกร้านหนึ่งใช่ครับซูมมาแล้ว
ซูมมาแล้ว มีไหมไม่มีเหมือนกัน
ไม่เขาบอกว่ามีแต่ไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยแบบไม่มีตัว test ให้ด้วย
ใช่เขาผมก็ไม่มีตัว
ก็เลยก็เลยไม่แน่ใจ
test เหมือนกันผมมีแต่เป็นดูมา
ใช่ครับ
ดี เจไอแล้วราคามันสูงไปเลยหมื่นสาม
อ๋อ ตายแล้ว
ถ้าร้านกล้องที่นี่มีแค่สองร้านครับ
ที่นี่ใช่ไหมครับ
ที่ที่เมกาจะมีร้านกล้องแค่สองร้านคือร้านที่ไปดูมาร้านแรกกับร้านนี้แหละ
ครับ
และที่เหลือจะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมละแต่มันผมคิดว่าไม่น่าจะมีจะเป็นของ Phantom ของ ดี เจ ไอ แต่เขาก็น่าจะเป็นของไม
อืม
ดี เจ ไอ อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวผมลองเดินเดินดูอีกนิดนึงเผื่อว่าผมจะ
ใช่ ถ้าเกิดไปหา Phantom อยู่ฝั่งนู้นอ้อมไปขวา Phantom ของ
แฟนทอมเหรอครับ
ดี เจ ไอ อะครับ
ชั้นเดียวกันใช่ไหมครับพี่
ชั้นนี้ครับจะอยู่ฝั่งฝั่งนู้นเดี๋ยวมันก็เดินเดินเลาะไปนี้ก็ได้เดินกลางไปนี้เดินเลี้ยวขวาครับ
ต้องโค้งไปเลย โอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับก็ดีนะครับ
ทุกคนเป็ดเดินหารอบ เขาเรียกว่าเมกะแล้วอ่ะเขาบอกว่า มันไม่มีสักร้านเลย คือตอนแรกอ่ะกะว่าจะมาซื้อไมค์ให้มันได้ใช่ปะ คิดไปคิดมาคงจะได้สั่งร้านใน Shopee อ่ะเพราะว่าเราก็ให้ให้ร้านเขาแบบมาส่งที่คอนโดเอาเนื่องจากว่ามันหาไม่เจอจริงๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเราจะซื้อพวกตัวที่มันเป็นไมค์ wireless อ่ะมันตัว หกพัน เจ็ดพัน เลยเราก็เลยจำเป็นต้องซื้อไมค์สายที่มันเอาพอใช้ได้ก่อนคราวนี้ยี่ห้อ Boya หาไม่เจอเลยทั้งแบบทั้งเมกะเนี่ยไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนเหมือนกันแต่ว่าถามพี่ที่เขาอยู่ร้าน ขายเอ่อกล้องอะครับ เขาบอกว่ามันมีแค่ประมาณ สองสาม ร้านที่เขามีไมค์ขาย ที่เหลือก็จะเป็น accessory ของโทรศัพท์มือถือทั่วไป ดังนั้นเป็ดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพักกินข้าวก่อนแล้วก็ ค่อยจะหาทางไปดูที่อื่นต่อ เผื่อว่าที่อื่นจะมี นะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวยังไงขอไปกินข้าวก่อนนะครับ ผมหาผมหานานมากเลย
น่าจะเป็นไมค์ไว
ผมเดิน ผมขอถ่ายหน่อยนะครับ พอดีผมอะมาถ่ายงานแต่ผมลืมไมค์กับขาตั้งที่มันมีขาไว้ <laughs> คราวนี้มันกลับกลับไม่ทันแล้วผมต้องใช้ก็ผมก็เลยวิ่งมาหา
ลองบันทึกวิดีโอก็ได้ค่ะหรือว่าถ่าย ลองเดินแบบ test นะคะ
โอเคครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ test test หนึ่งสาม โอเคครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ test อืม มัน
ถ้าเป็นไมค์ wireless มันก็จะดีตรงที่มันอัดเสียงคนด้วย
มันอันนั้น มันราคาราคาแปดเก้าเก้าเหรอครับ
เก้าร้อยเก้าเก้า
อ๋อ คนละตัวอันนี้ราคาตัวนี้เก้าเก้าเก้า มันใช้กับคอมได้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะมีตัวแปลงมาให้ในกล่อง
โอเคครับ แปลงมาให้ในกล่องใช้กับคอม เดี๋ยวผมขอโทรคุยกับพี่ผมแป๊บหนึ่ง
ลูกค้าเช็คกล่องแล้ว
ได้ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ครับ ทุกคนในที่สุดเป็ดก็ได้ไมค์แล้ว <sighs> แล้วก็เป็นขาตั้งขาตั้งกล้องเป็นแบบว่า คือกันสั่นมันพันกว่าบาทอะก็เลยยังไม่ซื้อเพราะว่าเดี๋ยว ขอมีตังค์ก่อนแล้วกัน แต่ว่าขอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอเพจ Facebook ของร้านร้านเขาไว้อยู่ เพราะว่าเผื่อว่าจะได้ สั่งออนไลน์มาซื้ออีกทีนึง เพราะว่าตอนแรกอะเราคิดว่า <coughs> ตอนแรกเราคิดว่าเราจะ หาไม่เจอ เราก็เลยเดิน แต่ดีอยู่โชคดีอยู่ที่เดินกลับไปกลับมาแล้วเจอเฉยเลย คือตอนแรกเป็ดเดินมาฝั่งนี้แล้วนะ แต่ว่าเป็ดดันเดินไปไม่สุดไง ก็เลยเดินแบบเราโค้งมาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปเสียเวลาเดินอยู่ฝั่งนู้นนานมากเลย จนแบบเราไปกินข้าวแล้วเราก็กลับมาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยได้นะครับ เดี๋ยวยังไง จะกลับไปคอนโดแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกแบบ ง่วงนอนง่วงนอนนิดนึงนะครับ warp ไปคอนโดเลยแล้วกันเนาะ ยังไงเป็ดจะกลับคอนโดนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเป็ดด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปของเป็ดด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับเป็ดฝากช่อง The Smile Duck ช่องหลักของเป็ดด้วยนะ ตอนนี้ครบ หนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับทุกคนเป็นช่องเกี่ยวกับ recap นางงามนะครับ ซึ่งเดี๋ยว เหตุผลที่เป็ดมาซื้อไมค์เนี่ยก็เพราะว่าเป็ดซื้อไปใช้กับช่อง The Smile Duck นะครับ แล้วก็อาจจะเอามาใช้กับช่องเอ่อตอนเช้าสตูดิโอด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดี